แล้วดึงผ้าตึง
นักกีฬาทั้งหมด
โรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ประจำปีการศึกษา 2553 ค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ข้าพเจ้าในนามของคณะกรรมการ จัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ประจำปีการศึกษา 2553 ตลอดจนคณะนักกีฬากองเชียร์และครูผู้ควบคุมทีม ซึ่งพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขัน และขอถือโอกาสนี้กราบเรียนวัตถุประสงค์ ตลอดจนดำเนินการในด้านต่างๆ พอสังเขปดังนี้ การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ได้จัดการแข่งขันติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี ในปีนี้การแข่งขันแบ่งเป็นคณะสีสี่สี คือสีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน และสีม่วง และคุณค่าของการเล่นกีฬา รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็น ได้โปรดให้โอวาทแก่นักกีฬา และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภาย
ข้าพเจ้ารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ประจำปีการศึกษา 2553 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานดำเนินงานจัดการแข่งขันกีฬาภายใน จะเห็นได้ว่ากีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิตของทุกๆคน ดังนั้นการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญที่สุด เป็นการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ได้เป็นอย่างดียิ่ง สำหรับเรื่องของกีฬานั้นก็อยากจะให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาก็ดี จะเป็นผู้ชมก็ดี จะเป็นกองเชียร์ก็ดี อยากจะให้ตระหนักว่าน้ำใจนักกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญในการจัดกิจกรรมในวันนี้ นี้จะเป็นการพัฒนาที่เป็นองค์รวมทั้งการพัฒนาร่างกาย และพัฒนาจิตใจควบคู่กันไปด้วยนะคะสำหรับการดำเนินงานกิจกรรมในวันนี้ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณคณะคุณครูทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลห้างฉัตรกิจกรรมในครั้งนี้ และขออำนวยอวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้กีฬาภายในโรงเรียนห้างฉัตรวิทยา ประจำปีการศึกษา 2553 ณ บัดนี้
กลุ่มเครือข่ายอนันตยศ ชนะเลิศกลุ่มเครือข่ายอนันตยศ ชนะเลิศฟุตบอลระดับม.ต้น กีฬานักเรียนอำเภอห้างฉัตร ชนะเลิศตะกร้อ กีฬานักเรียนอำเภอยาค่ะ
นักกีฬานะครับ รับหลังหัน